สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel วันนี้เรามาทำความรู้จักกับดีเจแมนเพิ่มเติมกันนะคะดีเจแมนพัฒนพล มินทขิน กุญชร ณ อยุธยา หนุ่มเท่มากความสามารถที่ผ่านงานในวงการบันเทิงมามากมาย ทั้งงานเดินแบบ ถ่ายแบบ งานแสดงดีเจแมนที่สำคัญยังเป็นสามีของนักร้องดังสาวแซ่บใบเตยสุธีวรรณทวีสินอีกด้วย สำหรับประวัติของดีเจแมนพัฒนพลมินทขิน หรือนามสกุลเดิม กุญชร ณ อยุธยา เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2526 เป็นลูกชายของป๋องพิมพ์แขกุญชร ณ อยุธยา อดีตนักแสดงหญิงอาวุโส ดีเจแมนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์เอกสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง เส้นทางในวงการบันเทิงของดีเจแมนนั้น ดีเจแมนเริ่มเป็นที่รู้จักจากการประกวด True Academy Fantasia ซีซั่น 4 เมื่อปี พ.ศ. 2550 ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็มีงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณาและเล่นมิวสิกวิดีโออยู่แล้ว นอกจากนี้ยังผ่านงานเป็นดีเจคลื่น 103 Live FM และเป็นพิธีกรข่าวบันเทิงอีกด้วย ขณะที่งานละครก็มากมาย โดยเจ้าตัวมักรับบทตัวร้าย อาทิ เรือนไม้ สีเบต ดิน น้ำลมไฟ เหนือเมฆ เงารักลวงใจ ปัญญาชนก้นครัวเป็นต้น ในด้านความชอบนั้นดีเจแมนก็เป็นคนที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์เป็นพิเศษ นอกจากทำงานในวงการและนอกวงการบันเทิงแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่หนุ่มเจ้าเสน่ห์คนนี้ชื่นชอบมากที่สุดก็คือรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเจ้าตัวมีสะสมอยู่หลายคัน อย่าง Harley Davidson รุ่น Harley Davidson Heritage Softail รุ่นครบรอบ 100 ปี เจ้าตัวก็มีไว้ในครอบครองเช่นกัน ส่วนทางด้านเส้นทางความรักของดีเจแมนนั้น ขณะที่เส้นทางความรักดีเจแมนคบหาดูใจกับนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดีอย่างใบเตยอาสยามนานถึง 7 ปี ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะรั่นระฆังวิวาห์เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2562 โดยงานแต่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เชิญแขกมาร่วมงานเป็นสักขีพยานร่วมพันคนท่ามกลางบรรยากาศที่ชื่นมื่นและสินสอดสุดอลังการ ตั้งแต่ทองคำหนัก 45 บาท แหวนเพชร 5 กะรัต ชุดเครื่องเพชร และรถสปอร์ตหรู ปอร์เช่มาคัน มูลค่า 6.7 ล้านบาท รวมถึงเงินสินสอดอีกจำนวนหนึ่ง ทั้งหมดรวมมูลค่ากว่า 45 ล้านบาท ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกด้วยกัน 1 คน คือน้องเวทมนต์ ทางด้านเคล็ดลับความหล่อ หนุ่มๆหลายคนอาจจะอยากรู้จักว่าทำยังไงผมถึงจะดกดำ ในเรื่องนี้ดีเจแมนเคยพูดไว้ เนื่องจากเจ้าตัวผมดกดำมาก โดยใช้มะกรูด สมุนไพรก้นครัวง่ายมาก มะกรูดครับ จะใช้กี่ลูกก็ได้ วิธีใช้ก็คือ ใช้มะกรูดขยี้ลงบนหนังศีรษะ ขยี้ไปเลยครับ ยิ่งใครที่หนังศีรษะมีกลิ่น ตัวนี้เอาอยู่มากๆครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนหมด จากนั้นก็เสยผมเก็บ ตอนแรกๆอาจจะรู้สึกแสบบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับ ธรรมชาติไม่ทำร้ายเราอยู่แล้ว หรือถ้าอยากให้ดีก็อาจจะใช้หวีก้านถี่ๆ ช่วยเกลี่ยด้วยก็ได้ และทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง แต่ด้วยความที่ช่วงนี้ผมว่าง ผมก็ทิ้งยาวเลยครับ แล้วค่อยล้างออกทีเดียวตอนอาบน้ำนอน และสระเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ จะใช้แชมพูยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ และนี่ก็คือ 5 เรื่องคร่าวๆที่เราเก็บมาฝาก บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ยังมีเรื่องน่าสนใจอีกมากมาย ส่วนเรื่องคดี Forex 3D นั้นที่เกิดขึ้นก็คงต้องรอติดตามบทสรุปต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวและภาพจากสนุก .com ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ